มือปราบสิบทิศภาค2จอมบงการ ตอนที่ 65 คุณโยธีทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนถ้าคุณลัดขั้นตอนการพูดจาจะสะดุดลงทันทีเพราะงั้นในขั้นนี้คุณจะต้องตอบเราว่าข้อหาที่แจ้งให้ทราบนะจะรับหรือจะปฏิเสธ มือปราบสิบแผ่นดินรีบบอกปฏิเสธไว้ก่อนละ โยธีรีบบอกเช่นเดียวกัน จ่าอาทิตย์เริ่มถามอีกในอ่ำกันในน้อยล่ะจะรับหรือปฏิเสธปฏิเสธครับ คนขับและเด็กท้ายรถตอบเป็นเสียงเดียวกัน อาทิตย์รีบเขียนลงในบันทึกการจับกุมตามที่ผู้ต้องหาทั้งสามคนบอกและให้ทั้งสามเซ็นไว้เป็นหลักฐานว่าได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด เมื่อขั้นตอนนี้เรียบร้อยผู้บัญชาการสงครามเปิดโอกาสให้กับผู้ต้องหาทั้งสามทันที เราคนไทยเหมือนกันมีอะไรพูดกันได้เชิญทั้งสามว่ามาเลย เสี่ยโยธีใจระทึกรีบเอ่ย ผมขอให้ท่านกับท่านรองวิเชียรช่วยผมให้พ้นข้อหาด้วยจะเรียกเงินสักเท่าไหร่ผมยอมทั้งนั้นครับ งั้นผมขอถามอย่างตรงไปตรงมาว่ารู้ไหมว่าการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมายบ่อนทำลายชาติเพราะยาบ้าตั้ง6 ล้านเม็ดทำให้คนตายทั้งเป็นเท่าไหร่รู้ครับ ปืนกระสุนปืนและก็จรวดร้ายแรงเหล่านั้นก็เหมือนกันคุณไม่คิดบ้างหรือไงว่ามันจะกลับมาทำร้ายคนไทยและก็เป็นภัยคุกคามความมั่นคงด้วยรู้ครับโยธีรับเพื่อจะไม่ให้ข้ามขั้นตอนอย่างที่สงครามว่า รู้แล้วยังทำอยู่คุณคิดให้ดีนะครับว่าสมควรจะลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคมนี้อีกหรือผมว่าเข้าไปอยู่ในคุกน่ะดีแล้วหาท่านพูดแบบนี้ยังไงก็ไหนว่าจะช่วยผม ช่วยเข้าคุกเร็วๆนะสิครับคุณโยธียาบ้าตั้ง6 ล้านเม็ดกองพเนินเทินทึกนับกันไม่หวาดไม่ไหวทำให้คนตายทั้งเป็นอีกเท่าไหร่ปืนกับกระสุนก็ตั้งลำรถ10 ล้อจะทำให้คนตายอีกเท่าไหร่ถ้าผมยังจะช่วยคุณให้พ้นคุกอยู่ละก็ผมคงเลวกว่าผีนรกเสียอีก พลตำรวจโทสงครามใส่ไม่ยั้ง เสี่ยโยธินถึงกับเบิกตาถลนแค่นเสียงออกมาอย่างไม่กลัวเกรงใครๆไม่มีวันเสียละที่คนอย่างผมจะติดคุกผมจะทุ่มสัก50 ล้านดูสิหน้าไหนมันจะปฏิเสธเงิน ใครรับเงินคูณก็โง่เต็มทีละครับยาบ้าตั้ง6 ล้านเม็ดนำเข้ามาแค่10,000-20,000 เม็ดก็ติดคุกตลอดชีวิตแล้วนี่6 ล้านเม็ดไม่ประหารชีวิตก็ไม่รู้จะพูดยังไง ปืนสงครามอีกตะลำรถ10 ล้อ ท่านไม่ใช่ศาลจะมาตัดสินผมไม่ได้ ผมไม่ใช่ศาลแน่นอนแต่ผมทำคดีมาเยอะข้าราชการผมเอาเข้าคุก200 คนเข้าไปแล้วที่ไม่ใช่ข้าราชการอีกเป็นร้อยๆมีหรือผมจะไม่รู้ว่าคดีไหนติดคุกยังไงประหารหรือว่าไม่ประหารพี่ชายผมจะต้องพารัฐมนตรีมาช่วยคุณแค่พลตำรวจโทจะต้องฟังคำสั่งรัฐมนตรีเพื่อนพี่ชายผม งั้นให้มาซะก่อนรัฐมนตรีที่คุณว่าเนี่ยและคุณคอยดูก็แล้วกันว่าผมจะฟังคำสั่งเขาไหม ต้องฟังไม่ฟังได้ยังไงรัฐมนตรีต้องมีอำนาจเหนือพวกคุณอยู่แล้ว จ่าอาทิตย์เอา3 คนเนี่ยไปขังรวมกันในห้องขังในสุดห้ามเยี่ยมห้ามประกันใดๆทั้งสิ้นครับผมโอ้ยาผมเป็นเสี่ยเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างนะจะมาขังผมไม่ได้เด็ดขาดจะเอาเงินเท่าไหร่ก็ว่ามาเลยโยธีบ้าคลั่งไปแล้วเมื่อรู้ว่าต้องนอนในห้องขัง ตำรวจไม่ฟังเสียงลากอีลูถูกังเสียหนุ่มและก็ยัดเข้าห้องขังจนได้ท่ามกลางการโวยวายราวกับเกิดกาลียุคโธ่ทำไมอ้วต้องเจอสภาพนี้ด้วยวะเงินอ้วมีเป็นร้อยร้อยล้านทำไมต้องมานอนคุกด้วยโว้ย เสี่ยครับหยุดโวยวายเสียทีเถอะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกสู้เงียบและใช้ความคิดที่จะให้มันพ้นคดีจะดีกว่า คนขับ10 ล้อเตือนเจ้านายของตนเอง โยธีได้สติขึ้นมาบ้างนั่งลงกับพื้นห้องขังถามเสียงกระชาก หรือคิดออกหรือวะอ้วต้องการออกจากห้องขังคืนนี้เลยอ้วรับสภาพนี้ไม่ได้ดูสิมีแต่พื้นห้องไม่มีที่นอนหมอนมุ้งอะไรเลยแอร์ก็ไม่มี ก็เสี่ยบอกมือปราบสิบทิศไปเมื่อกี้ว่าเสี่ยโยธินจะพาเพื่อนที่เป็นรัฐมนตรีมาช่วยแก้ไขเหตุการณ์วันพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอครับนั่นมันวันพรุ่งนี้แต่คืนนี้อ้วจะนอนยังไงอ้วรับไม่ได้ ได้ไม่ได้ก็ต้องรับเพราะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอย่างมากก็นั่งไม่ต้องนอนที่ครับอ่ำว่าอ้วอยากออกไปเดี๋ยวนี้เลยอ้วอยู่ไม่ได้สภาพแบบนี้นะ โยธียังคงโวยวายเช่นเดิมสิบเวรเข้ามายืนหน้าประตูลูกกรงถามเสียงกร้าวเอะอะโวยวายอะไรนักหนาเสีย ผมอยากออกไปคืนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลยผมให้100,000เอ้าเปิดประตูห้องขังให้ผมสิบเวร ผมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกครับเท่ากับว่าผมต้องเข้าไปอยู่ในห้องขังเองสงบสติอารมณ์บ้างเถอะนะครับโวยวายไปก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะเสี่ยทำตัวของเสี่ยเองครับโธ่ลูกนี่ไม่เอาแม่งเลย โยธีครวญทั้งน้ำตาแต่ก็นั่งลงกับพื้นในที่สุด อ่ำขยับมาที่ประตูลูกกรงกระซิบถามสิบเวรว่า จ่าครับอย่างผมซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยโทษหนักไหมครับ เบากว่าเสียแกก็แล้วกันนะถ้าวิ่งเต้นให้หลุดจะใช้เงินมากไหม เดี๋ยวผมขอถามก่อนใครเป็นคนจับจ่าอาทิตย์จ่ากมลหัวหน้าด่านช่องนางแลหมู่ชัยยาหมู่เหมแล้วก็ทหารพรานอีกหลายคน สิบเวรถึงกับพังงะเมื่อรู้ว่าตำรวจผสมทหารจับซึ่งรู้ดีว่ายากจะวิ่งเต้นแต่ก็ถามต่อว่าได้ขาหนังขาเขาไหมก็ขารถเลยแหละเสียผมและไอ้น้อยอยู่บนรถรถนี่ก็เป็นของเสียแกด้วย ของกลางกองพันเนินเทินทึกอยู่ข้างล่างนั่นเหรอใช่ครับ อ่ำรับเสียงสั่นเครือโอ้ยแล้วมียาบ้าอีก6 ล้านเม็ดไม่ใช่เหรอใช่แต่ยาบ้าไม่ได้ขาหนังคาเขาเพราะเอามาส่งแล้ว สิบเวรเป่าลมออกจากปากยาวเหยียดอยากจะบอกว่าประหารเก้าชั่วโคตรยังน้อยไปด้วยซ้ำแต่ก็บอกไม่ได้บอกได้แต่เพียงว่าหนักหนักมากเลยล่ะครับพี่ชายของเสียมีเพื่อนเป็นรัฐมนตรีอยู่ในขณะนี้ด้วยนะช่วยมหาดไทยด้วยอีกอย่างเสียต้องทุ่มเป็นสิบสิบล้านเพื่อเอาตัวออกจากคุกจ่าว่าพอจะมีทางไหมครับ ถ้าถึงขั้นรัฐมนตรีแล้วก็ทุ่มไม่อั้นแล้วก็ผมว่าก็พอไหวนะแต่มันต้องดูว่ารัฐมนตรีท่านนั้นบารมีแข็งพอที่จะสั่งมือปราบสิบแผ่นดินได้ไหมตรงนี้สำคัญมาก มือปราบสิบแผ่นดินเนี่ยผมได้ยินได้ฟังมามากเฮี้ยบสุดๆเลยหรือจ่า ไม่เฮี้ยบกับประชาชนหรอกโอ้ประชาชนชนิดทูลหัวทูลเกล้าได้ซ้ำแต่กับข้าราชการทุกหมู่เหล่าโดยเฉพาะตำรวจที่กระทำผิดแล้วก็ท่านนี้ติดดินเชียวละจับข้าราชการทุกหมู่เหล่าที่ทุจริตเข้าคุก200กว่าคนแล้วมั้งรัฐมนตรีกับนักการเมืองอีก6 หรือ 7 คนแน่หา ผมก็เป็นประชาชนนะจ่าท่านต้องช่วยสิ ช่วยยัดห้องขังนะสิประชาชนขนยาบ้าขนอาวุธปืนสงครามแบบนี้จะรอดเหรอสิบเวรทิ้งทวนเสียงดังแล้วก็เดินจากไปดื้อๆอ่ำน้อยและโยธีได้ยินถนัดชัดเจนถึงกับอ้าปากค้างตาเบิกถลนอยากจะดับดิ้นสิ้นชีวิตไปเสียในวินาทีนี้แต่ก็ทำไม่ได้จึงได้แต่หลุดปากออกมาเหมือนกัน โธ่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ อ้วเกลียดการติดคุกที่สุดทำไมอ้วต้องมาติดคุกด้วยโธ่ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไม่เห็นประตูห้องขังเปิดอ้าไม่โหยหาอาดูร ห้องขังที่หนึ่งก้องเกียรติหนุ่มวัย40ราชายาเสพติดระดับประเทศจับจองคนเดียวเวลานี้เคร่งเครียดหนักแต่ก็ไม่ใจเสียเท่าที่ควรเพราะถือว่ามีลุงเป็นนักการเมืองดังบารมีแก่กล้าต้องช่วยเขาจนได้ ร้ายไปกว่านั้นก้องเกียรติกะเอาเงินเท่าที่มีอยู่ทั้งหมดนับร้อยร้อยล้านล้มคดี ที่แล้วแล้วมาเขาโดนไม่จังนัก ใช้เงินไม่กี่ล้านเข้าชนผู้มีอำนาจทั้งหลายที่พ่ายแพ้เงินเสมอก็งับทันทีก้องเกียรติถึงได้ลอยชายอยู่หลายปีแต่ก็ถอนทุนคืนหมดกำไรมากโขอีกต่างหาก ครั้งนี้หนักหนาสาหัสนักยาบ้าตั้ง6 ล้านเม็ดร่วมกับหุ้นส่วนหลายคนจ่ายให้กับด็อกเตอร์ราวีไปเม็ดละ20 บาทเป็นเงินทั้งสิ้น120 ล้านแต่เขาเอาไปส่งให้เอเย่นต่างๆทั่วประเทศเม็ดละ40 บาท กำไรทันที120 ล้าน เขากะจะใช้เวลาเพียง3 วันแค่นั้นกับการส่งมอบยาบ้า6 ล้านเม็ดนั่นหมายถึงว่าเขาจะทำเงินวันละ40 ล้านบาทเลยทีเดียว ทว่าทุกอย่างกลับเกมแบบคาดไม่ถึงทำเอาความหวังของเขาทั้งหมดพังทลายลงในพริบตา แต่ด้วยสัญชาตญาณสุนัขจิ้งจอกมักไม่จนมุมง่ายๆอย่างแน่นอน ห้องขังที่สองด็อกเตอร์ราวีจับจองห้องนี้ มหาบัณฑิตนอกรีตผู้ซึ่งปลอมตัวมาเป็นทหารพรานนานหลายเดือนเพื่อหาลู่ทางนำอาวุธปืนจากเขมรแลกกับยาบ้า6 ล้านเม็ดจากชนกลุ่มน้อยพม่า ผู้ซึ่งขาดแคลนอาวุธและกระสุนอย่างหนักแต่มียาบ้าเหลือเฟือ มหาบัณฑิตนอกรีตอยู่ในคราบของทหารพรานร่วมกับเพื่อนซี้คือพันตรีเดชนายทหารนอกราชการอยู่ในคราบของทหารพรานเช่นเดียวกันเพิ่งดับดิ้นไปไม่กี่ชั่วโมงมานี่เองได้ใช้เวลาหลายเดือนในการติดต่อแลกอาวุธสงครามต่างๆกับยาบ้าต่อชนกลุ่มน้อย ขณะเดียวกันก็ติดต่อกับพ่อค้ายาบ้าในเมืองไทยระดับบิ๊กคือก้องเกียรติจนทุกอย่างเข้าที่หมดโดยเฉพาะมีผู้บังคับการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้าและรองเป็นผู้คุ้มครอง ขนยาบ้ากับอาวุธสงครามด้วยราคาค่าจ้างนับล้าน คืนนี้ดีเดย์ทุกอย่างและด็อกเตอร์ราวีก็โดนด้วย จากน้ำมือของพันโทวิเชียรรองผู้บังคับการกรมทหารพรานในทีมของราวีนั่นเองซึ่งมือปราบสิบแผ่นดินมาเป็นที่ปรึกษาให้กับพันโทวิเชียรตั้งแต่ต้น แผนการล็อกราชายาบ้ากับด็อกเตอร์นอกรีดจึงสำเร็จผลในทันที ราวีนั้นเป็นนักการเมืองหนุ่มที่เพิ่งเข้าสู่ยุทธจักรนี้แต่เขาขัดสนเรื่องทุนทรัพย์เพราะคุณสมบัติของนักการเมืองที่ดีนั้นจะต้องมีเขาเต็มหน้าตักถึงจะไปรอดส่วนความรู้นั้นเขามีอยู่เพียบแล้ว ด็อกเตอร์หนุ่มจึงคิดหาเงินเข้าพรรคด้วยวิธีนี้ส่วนหัวหน้าพรรคเลขาพรรคจะร่วมรับรู้ด้วยหรือไม่ยากที่จะเดา ไม่ใช่เฉพาะด็อกเตอร์ราวีคนเดียวที่หาเงินเข้าพรรคเพื่อดันตนเองให้สูงขึ้นมีมานับไม่ถ้วนเป็นข่าวอยู่บ่อยครั้งจนฝรั่งมังค่าห้ามเข้าประเทศและฉกตัวเอาไปขึ้นศาลที่เมืองเขา ร้ายไปกว่านั้นมีมาในอดีตด้วยสมัยนั้นฝิ่นหนึ่งขบวนรถไฟจากเหนือเพื่อเอาไปขายแล้วตั้งพรรคการเมืองใหญ่แล้วก็ซื้ออาวุธซื้อรถถังเป็นเขี้ยวเล็บ สถาบันทหารพรานไม่สิ้นคนดียาบ้า6 ล้านเม็ดอาวุธสงครามร้ายแรงนานาชนิดถูกรวบจนหมดสิ้น ต่อไปนี้ก็เหลือแต่ว่าจะส่งฟ้องศาลได้หรือไม่ ผู้มีอำนาจบารมีจะฉุดรั้งคนของตนเองไว้หรือไม่ อำนาจเงินตรายังจะขลังอยู่หรือไม่ ผู้มีอำนาจจัดการในเรื่องคดีความยังละอายต่อการฉ้อฉลอยู่หรือไม่ จอมบงการที่แท้จริงนั้นคือด็อกเตอร์ราวีคนนี้ใช่หรือไม่ คำตอบทั้งหมดรู้กันแน่ในวันพรุ่งนี้ ห้องขังที่3นายโยธีเสี่ยเจ้าของร้านค้าวัสดุใหญ่โตกับคนขับ10 ล้อที่ชื่ออ่ำและเด็กท้ายรถชื่อน้อยยึดครองห้องนี้ จริงๆแล้วโดนถีบเข้ามาต่างหาก เสี่ยผู้มั่งคั่งติดเข้ามาในวังวนอุบาทนี้ก็เพราะสิ่งเดียวเท่านั้นคือความโลภโมโทสัน ความไม่รู้จักอิ่มในเงินตรามี10 ล้านจะให้มี100 ล้าน มี100 ล้านจะให้เป็นเศรษฐีพันล้านให้ได้ ในที่สุดก็ต้องโดนถีบเข้าห้องขัง ความเป็นเสี่ยนั้นแน่นอนต้องอยู่ดีกินดีนอนดีอากาศเย็นฉ่ำตลอดเวลา กินขี้ปี้นอนเลิศเลอที่สุด ทว่าเวลานี้เสี่ยโยธีนอนกับพื้นกระดานในห้องขังไม่มีที่นอนหมอนมุ้งใดๆทั้งสิ้นเสี่ยร้อยล้านโวยวายเหมือนควายถูกเชือดตลอดเวลา แต่คนระดับนี้แล้วเส้นสายไม่เบาแน่โดยเฉพาะระดับนักการเมืองแล้วต้องมาไถเสี่ยโยธีอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อโยธีตกทุกข์ได้ยากมีหรือนักการเมืองจะนิ่งดูดาย แต่ต้องประลองกำลังกับมือปราบสิบแผ่นดินเสียก่อน ท่านแน่กว่าเสียโยธีก็คงล่องหนออกจากคุกแต่ถ้าไม่แน่พอแล้วก็ โยธีโดนโปะ แน่เพราะยาบ้าตั้ง6 ล้านเม็ดที่นำเข้ามาในราชอาณาจักร ห้องขังบนโรงพักงุ้มฟ้าทั้ง3ห้องนั้นตำรวจแยกขังแต่ละคดีจนครบห้อง ยังมีที่ต้องควบคุมนอกห้องขังอยู่อีกคือพันเอกเรืองเผ่าผู้บังคับการกรมทหารพรานค่ายงุ้มฟ้า สิบเอกพลผู้ช่วยจากกองร้อยทหารพรานที่1001สิบเอกมานะพลขับประจำตัวพันเอกเรืองเผ่า เหตุที่ตำรวจไม่นำตัวทหารทั้งสามยัดห้องขังก็เพราะว่าเป็นข้อตกลงระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับกระทรวงกลาโหมไม่ให้ขังทหารแต่ต้องแจ้งให้กับนายทหารพระธรรมนูญมารับทราบข้อกล่าวหา ถ้าทหารกระทำความผิดอาญาเฉพาะทหารแล้วล่ะก็นายทหารพระธรรมนูญจะรับตัวไปดำเนินคดีในศาลทหารและติดคุกทหาร ถ้าทหารกระทำความผิดอาญาร่วมกับพลเรือนทหารนั้นๆจะถูกดำเนินคดีโดยตำรวจและขึ้นศาลพลเรือน แต่นายทหารพระธรรมนูญหรือทนายฝ่ายทหารจะมาคอยดูแลฟังการสอบสวนในขบวนการยุติธรรมด้วย พันเอกเรืองเผ่านั้นโดนแจ้งข้อหาแรกคือเป็นเจ้าพนักงานใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบกับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ข้อหาต่อมาคือร่วมกันมียาเสพติดให้โทษร้ายแรงประเภทหนึ่งคือแอมเฟตามีนหรือยาบ้าในครอบครองจำนวน6 ล้านเม็ด สิบเอกมานะเจอข้อหาเดียวกับพันเอกเรืองเผ่าทุกประการเพราะเป็นพลขับให้กับเรืองเผ่าตลอดเวลาที่เกิดเหตุ สิบเอกพลเจอข้อหาพยายามฆ่าสิบเอกสว่างเป็นข้อหาแรก ข้อหาต่อมานั้นเจอแบบเดียวกับพันเอกเรืองเผ่าทุกประการเพราะเป็นทีมเดียวกันหมด ทหารประจำการทั้ง3นายตำรวจได้ควบคุมตัวไว้นอกห้องขังแม้ไม่ใช้เครื่องพันธนาการใดๆแต่ก็ให้อยู่ในที่จำกัดไปไหนไม่ได้ เรืองเผ่าข้างแขนแน่นอกเมื่อต้องมาสิ้นอิสรภาพเพราะโดนลูกน้องหักหลัง แรกๆผู้การกรมทหารพรานยังพอจะมีหวังอยู่บ้างในอันที่จะพ้นคดีแต่ถึงวินาทีนี้แล้วเขาใจฝ่อเพราะเกมกันจนหมดในทีมงาน พันเอกเรืองเผ่านั้นรู้ดีว่าคู่คดีของตนเองแต่ละรายนั้นโดนจับชนิดคาหนังคาเขาทั้งสิ้นได้ของกลางมหึมาไม่มีทางรอดแน่เท่ากับดึงกันจมน้ำไปหมด เว้นเสียจากโคตรเส้นทับเส้น และเว้นเสียจากมือปราบสิบแผ่นดินซึ่งคุมคดีทั้งหมดอยู่เวลานี้เกิดอาการคลายน็อตที่ขันตึงมาตลอดหรือถอดใจดื้อๆละก็เรืองเผ่ารอดตายแน่ ท่านผู้การเรืองเผ่าพรุ่งนี้ท่านผู้ใหญ่ในพรรคของผมจะขึ้นมาแก้ไขเหตุการณ์ท่านอยู่นอกห้องขังหาทางพูดกับผู้ใหญ่ให้ได้นะครับและพวกเราจะรอดกันหมด ด็อกเตอร์ราวีตะโกนมาจากห้องขังที่สอง คุณติดต่อไปแล้วหรือยังติดต่อแล้วครับเพราะท่านผู้ใหญ่ในพรรคติดตามผลงานของผมตลอดเวลารับรองเลยพวกเราต้องรอด พันเอกเรืองเผ่าครุ่นคิดทันที หัวหน้าพรรคของด็อกเตอร์ราวีคือพลเอกรักษกุลเป็นนายทหารใหญ่มาก่อนเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมด้วยและเลือกตั้งคราวนี้ต้องกลับมาเป็นรัฐบาลอีกเพราะงั้นต้องมี power สูงแน่ อีกอย่างหนึ่งตอนที่ท่านเป็นทหารและรัฐมนตรีช่วยกลาโหมนั้น ได้ทำคุณประโยชน์กับนายทหารใหญ่เวลานี้มากมายบารมียังมีเพียบจึงสามารถสั่งการฝ่ายทหารได้ ให้ปล่อยตัวเราในที่สุดแบบนี้เรารอดแน่ พันเอกเรืองเผ่าครุ่นคิดเช่นนี้ก่อนรุ่งสางเล็กน้อยแล้วก็หลับนกไปในที่สุด ตีสามเศษ การนับยาบ้า6 ล้านเม็ดก็เสร็จสิ้นลงฝ่ายทหารคือพันโทวิเชียรและพันตรีผุดผ่องก็ได้มอบของกลางทั้งหมดให้กับฝ่ายตำรวจเพื่อดำเนินการคดีต่อไป พันตำรวจโทเอกรัฐในฐานะรองผู้กำกับฝ่ายสืบสวนสอบสวนช่วยราชการโรงพักนี้เป็นผู้รับมอบ อภิมหาของกลางนี้ผู้มอบและผู้รับมอบเซ็นชื่อท้ายบันทึกกันอย่างถูกต้องและถูกระเบียบเรียบร้อย เช่นเดียวกับอาวุธสงครามจำนวนมหึมาเกือบเต็มลำรถ10 ล้อ ทหารตำรวจช่วยกันนับเรียบร้อย พันตรีผุดผ่องกับจ่าสิบตำรวจอาทิตย์ในฐานะหัวหน้าผู้จับกุมได้ส่งมอบให้กับพันตำรวจโทเอกรัฐรับไว้เพื่อดำเนินคดี พร้อมทั้งรถยนต์10 ล้ออันเป็นยานพาหนะที่ผู้ต้องหาใช้ในการกระทำผิดด้วยโดยร้อยตำรวจเอกวัชระร้อยเวรร่วมเซ็นรับด้วย โดยมีพลตำรวจโทสงครามพันโทวิเชียรเป็นผู้ควบคุมการส่งมอบของกลางในครั้งนี้ ทหารพรานหลายสิบนายเป็นพยานรู้เห็น ตำรวจที่เป็นเสมียนคดีร่วมเป็นพยาน